Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เอาปัจจัยมาลูกไปหลานมานั่งข้างหน้านี่มา เดี๋ยวเขามาถวาย เอาปัจจัยมาแจกกันทุกคน
จตุปัจจัยไทยธรรมไทยทาน เดี๋ยวยังถวาย เดี๋ยวก็ยังถวาย เอาถือไว้ก่อน
ถือไว้แล้วก็จะได้ถวายทุกคนนะ มานั่งที่หน้า
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
นี่มานี่
เจ้าแพบ เจ้าแพบ
ครบทุกคนแล้วเนาะ
บัดนี้ก็ว่าตาม
ครบแล้วก็พนมมือขึ้นว่านะโมพร้อมกันเด้อ
นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บัดนี้ว่าตามเด้อ
Imāni mayaṃ bhante catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānañca dāyakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายจตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่อุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น มีคุณพ่อสุดใจ ศรีคำ มีแม่วันลบ ศรีคำ หากท่านถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อ้าว ถวาย
ถวายเลย เอาน้อมถวาย ถวายแล้วก็ถอยออกไปเตรียมน้ำหยาดเด้อ ท่านศรียะถาอาจารย์
เตรียมน้ำหยาด
อื่นอุทิศ ทิศเห็นพอเห็นแม่เฮาละ
จากตานันจะ
มาใส่ยาเจ้าของแม่
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te
Sattā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้อย่าได้มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ อ้าว แล้วแล้ว รถมาส่งพระละ กะตอนเช้าแหละ
ไปรับบาตรเพิ่น 6 โมงมาไว้ แล้วก็พี่น้องใส่บาตรแล้วก็จั่งไปรับพระอีกรอบหนึ่ง
ก็ตามนั้นล่ะ ใช้รถจอดอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวจะเฝ้าอันออกไปก็ได้ดอกหลวงพี่ เดี๋ยวมันอัน รถยังบ่ทันได้มาอยู่ รถบ่ทันมาอยู่ ใจเย็น ใจเย็นหลวงพี่ ใจเย็น รถบ่ทันมาอยู่ ใจเย็น เข้าฮ่มก่อน บ่ต้องฟ้าว เราได้กลับแท้มื้อนี้
ดังคนดัง
เออ ถ่ายเณร เอาเณร เดี๋ยวไปดูตัวเองในยูทูบนะฮะ ถ้ากดข้ามโฆษณาจะไม่เห็นตัวเองนะเณรนะ เป็นอันเสร็จพิธีในค่ำคืนนี้นะครับเนาะ อ่ะ พาข้าว หายังพาข้าว แม่ครัวยังบ่ทันได้หาพาข้าวอยู่ เฮ็ดบุญ 100 วันครับ บ่ได้เฮ็ดใหญ่อิหยังมากมาย หาให้โยมนี่แหละ พระเพิ่นบ่กินดอก เพิ่นอิ่มแล้ว ติ มื้ออื่นเช้าจั่งหาพระ เพิ่นอิ่มแล้วมื้อนี้ เฮากินเทิงนี้เลย เตียงโลด ง่ายดี กินเทิงเตียงนี่แหละง่ายดี ไหนเอาบุหรี่จากไหน มันยังไม่เสร็จ
นี่
เจ้านี่ โอ้ย มั่วอีกแล้ว มั่วอีกแล้ว
นี่
ผิดแล้ว ผิดแล้ว
บอกว่า หัวหน้าบอก
อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีหลายครับ